สวัสดีค่ะเด็กๆวันนี้กลับมาพบกับคุณครูออยนะคะในการเรียนวิชาภาษาไทยและสำหรับการเรียนภาษาไทยของเราในวันนี้นะคะครูออยจะให้นักเรียนทำการทบทวนในเรื่องของอักษรนำซึ่งอักษรนำก่อนหน้านี้นะลูกครูออยได้ให้เนื้อหานักเรียนไปแล้วนะคะและเด็กๆได้ทำในลักษณะของใบงานฝึกเสริมทักษะแต่วันนี้นักเรียนจะได้ทำในเล่มแบบฝึกหัดกันลูกแต่ก่อนที่เราจะไปดูกิจกรรมในเรื่องของอักษรนำนะคะครูออยขออนุญาตทบทวนในเรื่องของอักษรควบหรือคำควบกล้ำโดยส่วนใหญ่นะลูกในเรื่องของคำควบกล้ำหรืออักษรควบนะคะของน้องป หนึ่งเนี่ยจะเป็นคำควบกล้ำแท้โดยอักษรควบนักเรียนยังจำความหมายของเขาได้ไหมลูกจำได้ไหมคะจำได้กันไหมเอ่ยสำหรับใครที่จำไม่ได้นะลูกอักษรควบนะคะก็คือจะเป็นการอ่านออกเสียงพยัญชนะต้นสองตัวโดยอักษรควบหรือพยัญชนะต้นตัวที่สองนะคะจะเป็นรอเรือลอลิงแล้วก็วอแหวนแต่นอกจากนี้ในส่วนของเนื้อหานะลูกครูออยได้เสริมนักเรียนไปเนาะว่าในส่วนของคำควบกล้ำนั้นแบ่งออกเป็นควบกล้ำแท้กับควบกล้ำไม่แท้แต่น้องป หนึ่งเราจะเน้นแค่ควบกล้ำแท้ก่อนนะคะใครยังไม่ทำกิจกรรมทบทวนในเรื่องของอักษรควบนักเรียนติดตามงานให้เรียบร้อยด้วยแล้ววันนี้เราจะเข้าสู่การทบทวนในเรื่องของอักษรนำซึ่งอักษรนำนะคะเรามาฟังคำอธิบายกันก่อนเลยว่าต่างจากอักษรควบอย่างไรเด็กๆพร้อมไหมลูกพร้อมไหมคะถ้าพร้อมแล้วเรามาฟังกันเลยค่ะสำหรับอักษรนำนะคะจะเป็นคำที่มีพยัญชนะต้นสองตัวและออกเสียงเหมือนมีหอนำเราจึงเรียกเขาว่าอักษรนำและคำอักษรนำนะคะเราแบ่งออกเป็นสามแบบนะลูกคำอักษรนำแบ่งออกเป็นสามแบบ อันดับที่หนึ่งคืออนำยอสำหรับอนำยอนะคะมีเพียงสี่คำไหนใครจำได้อนำยอซึ่งครูออยเคยให้ความรู้แล้วอนำยอมีเพียงสี่คำคืออย่าอยู่อย่างแล้วก็อยากนะคะถัดมาก็คือคำที่มีหอหีบนำยกตัวอย่างเช่นคำว่าย่าหอยออาหยาไม้โทย่านอกจากนี้คือคำว่าหนูหอนออูหนูและอีกหนึ่งคำคือคำว่าหมานะคะก็คือหอมออาหมานั่นเองค่ะ และนอกจากนี้นะลูกยังมีคำที่ออกเสียงสองพยางค์นะคะ โดยพยางค์แรกออกเสียงอะแบบกึ่งเสียงก็คือจะพูดอะแบบว่าไม่เต็มปากนะลูก และพยางค์หลังเนี่ยจะออกเสียงวรรณยุกต์ตามพยางค์หน้า ยกตัวอย่างเช่นขยะสละฉลาดถนนตลาดเป็นต้น เพราะฉะนั้นนะคะจะเห็นได้ว่าคำอักษรนำนั้นมีสามแบบ เราไม่ต้องกังวลนะลูกหากเราลืมนะคะ เราจำเพียงแค่ว่าอักษรนำคือคำที่มีพยัญชนะต้นสองตัว โดยเวลาอ่านออกเสียงจะเหมือนมีหอหีบนำหน้านะคะ บางครั้งเวลานำมาเขียนมีหอหีบมาเขียนด้วย แต่ถ้าเป็นกรณีสองพยางค์นะลูกสองพยางค์นะคะ พยางค์แรกออกอะกึ่งเสียง ส่วนพยางค์หลังจะออกเหมือนสระ กับพยางค์หน้า เพราะฉะนั้นในส่วนของหอนำสองพยางค์เนี่ยจะไม่ค่อยมี ในส่วนของหอหีบมาในคำนะคะ แต่ว่าเวลาอ่านจะเหมือนมีหอหีบมาด้วย เพราะฉะนั้นสำหรับใครที่ลืมเนื้อหาในส่วนของการสอนครั้งก่อนๆของครูออยหรือว่าครั้งที่ผ่านมา ไม่ว่าจะเป็นการสอนแบบมี PowerPoint นะคะ แล้วก็มีชิ้นงานหรือใบงานให้ทำเนี่ย ใครลืมนักเรียนสามารถอ่านทบทวนได้ในแบบฝึกหัดภาษาไทยของเรานะคะ โดยจะมีคำอธิบายความรู้ในเรื่องของอักษรนำแล้วก็ให้นักเรียนฝึกอ่านด้วย ไปดูสารบัญเอานะลูกว่าอยู่ที่หน้าไหนนะคะ ว่าเนื้อหาอักษรนำเนี่ยเราจะทบทวนอย่างไรเนาะ เรามาดูกิจกรรมของเราในวันนี้เลยสำหรับกิจกรรมวันนี้นะคะ ใครทำแล้วให้นักเรียนฝึกอ่าน แต่ใครยังไม่ทำก็ต้องอ่านแล้วก็ทำนะคะ วันนี้อยู่ที่หน้า หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ ซึ่งหน้า หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ ถ้าใครเปิดแบบฝึกหัดก็จะพบกับหน้าที่เหมือนกับครูออยเปิดอยู่ตอนนี้ เป็นกิจกรรมที่มีอยู่สองหัวข้อใหญ่ๆ หัวข้อที่หนึ่งให้นักเรียนฝึกอ่านคำในชีวิตประจำวันนะคะ ซึ่งเป็นคำหอนำทั้งหนึ่งพยางค์แล้วก็สองพยางค์มีสามพยางค์สี่พยางค์ด้วย เพราะฉะนั้นไปฝึกอ่านให้ดี และระหว่างที่อ่านนักเรียนอย่าลืมสังเกตด้วยนะคะว่าในส่วนของคำหอนำหรือว่าเป็นหอนำที่พยางค์แรกออกเสียงอะกึ่งเสียง อะไรแบบนี้เขาจะเน้นด้วยสีเขียวให้เราเห็นชัดเจนว่า อักษรนำอยู่ตรงไหนนะคะ และนอกจากนี้กิจกรรมด้านล่าง ให้นักเรียนระบายสีคำที่มีอักษรนำ เพราะฉะนั้นต้องดูให้ดีนะลูกว่าอันไหนเป็นอักษรนำ ซึ่งถ้าเราทำถูกระบายออกมาแล้วนะคะ จะเป็นรูปสุนัขหรือน้องหมา เพราะฉะนั้นไปฝึกทำดูนะลูกเนาะ และใครที่ทำข้อสองแล้ววันนี้ครูออยมอบหมายให้ฝึกอ่านข้อหนึ่ง แต่ใครยังไม่ได้ทำเลยในหน้าหนึ่งร้อยเก้าสิบสี่นะคะ ต้องรับผิดชอบสองข้อ ข้อหนึ่งฝึกอ่านและข้อสองทำการระบายสีคำที่มีอักษรนำ ซึ่งเดี๋ยวครูออยนะคะจะพานักเรียนทำในข้อที่สอง แต่ว่าไม่ได้ทำจนเสร็จเป็นรูปน้องหมานะ จะพาทำสามคำที่เหลือเดี๋ยวให้นักเรียนทำเองพร้อมไหม ถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่มกันเลย ให้นักเรียนระบายสีคำที่มีอักษรนำมาดูพร้อมกันค่ะลูก มีอักษรนำคือคำไหนบ้างจ๊ะเด็กๆมาเริ่มกันเลยค่ะ เอาสีอะไรดีเนาะครูออยอาจจะระบายแล้วออกเส้นนะแต่นักเรียนต้องระบายสวยๆนะคะซึ่งในส่วนของกรอบตรงนี้จะมีทั้งคำปกติก็คือพยัญชนะต้นตามด้วยสระแล้วก็ตามด้วยตัวสะกดบางคำเป็นคำควบกล้ำนะคะแล้วก็ดูดีๆด้วยโอเคไหมมีประปนคละกันอยู่สำหรับคำแรกนะคะที่เป็นคำหอนำคือคำว่าเหลืองซึ่งคำว่าเหลืองสะกดว่าหอรอเอืองอเหลืองก็คือคำนี้เลยค่ะครูออยก็ทำการระบายสีลงไป บางคนสีเข้มก็จะระบายออกมา ทับคำไปเลยเพราะฉะนั้นนักเรียนระบายอ่อนๆนะลูกเนาะอ่ะครูออยก็จะระบายไปตรงนี้นะคะนอกจากคำว่าเหลืองมีอีกไหมลูกมีอีกไหมคำว่าหิวใช่ไหมคำว่าหิวไม่ใช่นะลูกคำว่าหิวเป็นคำพยัญชนะก็คือหอหีบตามด้วยสระอีแล้วตัวสะกดคือวอแหวนเพราะฉะนั้นคำว่าหิวไม่ใช่นะคะมีคำไหนอีกลูกที่เป็นคำหอนำคำว่าหนามใช่ไหมหอนออามอหนามใช่แล้วก็ระบายสี ระหว่างที่ครูออยระบายสีเด็กๆลองดูต่อสิลูกมีคำไหนอีกคะที่เป็นคำหอนำ มีไหมลูก บางคำเป็นคำหอนำที่ไม่มีตัวหอหีบมาในคำนะคะแต่เวลาอ่านออกเสียงเนี่ยจะเหมือนมีหอหีบนำด้วยมีคำไหนอีกลูก คำไหนคะคำว่าหรือได้ไหมหอรออือหรือได้เพราะฉะนั้นตรงนี้ด้วยนะคะอ่ะครูออยให้แล้วนะสามคำเด็กๆได้คำไหนอีกลูกมีอีกไหมคะ หลายคนเจอแล้วหลายคนคุณพ่อคุณแม่เนาะดูด้วยแล้วก็ติ๊กไว้ให้แล้วว่ามีคำไหนแล้วนักเรียนก็ทำการฝึกอ่านตอนนี้ครูออยให้นักเรียนนะคะมีคำว่าเหลืองคำว่าหนามแล้วก็คำว่าหรือเพราะฉะนั้นนักเรียนไปหาต่อลูกว่าในกรอบนี้นะคะมีคำหอนำตรงไหนบ้างซึ่งหลังจากที่เราหาเจอเราระบายสีเสร็จจะออกมาเป็นรูปสุนัขหรือน้องหมานะคะเพราะฉะนั้นวันนี้ฝากกิจกรรมในหน้าที่เท่าไหร่นะลูกหน้าที่เท่าไหร่นะคะหน้าหนึ่งร้อยอะไรลูกหนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ให้นักเรียนไปฝึกทำใครทำข้อสองด้านล่างแล้วนักเรียนทำการฝึกอ่านข้อหนึ่งใหญ่ด้านบนแต่ถ้าใครยังไม่ได้ทำเลยวันนี้ฝึกอ่านข้อหนึ่งใหญ่แล้วก็ทำข้อสองใหญ่ให้เรียบร้อยนะคะแล้วกลับมาพบกับคุณครูออยได้ใหม่สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ